สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวมาเล่น PhotoRoom สองพันยี่สิบสอง หน่อยนะครับ แอปเนี่ยมันจะเป็นแอปตัดพื้นหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวไปลองเล่นกันดูนะครับ มันอัปเดตมาเยอะพอสมควรนะจ๊ะ อ่ะผมเปิดแล้วนะครับ เปิดมาหน้าตามันยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเรียงแบบ เอ่อเรียงแบบง่ายๆครับ ก็คือไล่ลงมาแบบเนี้ย บนลงล่างอ่ะ อ่ะง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆอ่าวิธีทำเนี่ยง่ายๆก็คือเพื่อนๆก็ไปเลือกรูปภาพมานะครับ จากตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวลองเลือกนะครับ พอเลือกนะครับ เดี๋ยวผมเอารูปแก้วน้ำเลยกันนะครับ มันจะได้ง่ายๆอ่ารูปนี้นะปึ๊บมันก็จะตัดพื้นหลังให้เราอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าต้องเป็นอ่ามันมีลายน้ำไง แต่ถ้าจ่ายตังค์อ่ะโอ้โหเล่นได้ทุกอันครับ ถ้าจ่ายตังค์มันจะไม่มีคำว่าโปรไง มันจะไม่มีลายน้ำครับ มันค่อนข้างดี แต่ว่าเราคือสายฟรีใช่ป่ะ สายฟรีมันก็จะมีให้เล่นนะครับ อย่างเงี้ย หมดโหมดหนึ่งก็จะมีสัก สองสาม อันตัวฟรีครับ ที่เหลือก็จะเป็นตัวโปรอ่ะ สมมุติเราเลือกรูปมาแล้วใช่ไหม มันก็จะมีโหมดตามนี้เลยครับเนี่ย อันนี้สีขาว สีดำ โปร่งใสเนี่ย เพื่อนๆลองดูเห็นไหม ไล่ขึ้นมาแบบเนี้ย เลือกแบบนี้เลยครับ ง่ายๆครับ เนี่ย ชอบแบบไหนก็ ก็เลือกเลยนะครับ แต่ว่าเขาจะเรียงหมวดหมู่แบบนี้ครับ อ่า เทมเพลตทั้งหมดก็คือแบบ แบบ อ่า ร้านมินิมอล เห็นไหม ก็จะมีแบบมินิมอล ก็คือสีแบบ อ่า พาสเทล อ่ะ ประมาณนี้ ต่อไป อันนี้คือที่ใช้ล่าสุด เห็นไหม ต่อไปแก้ไขแบบคลาสสิก เนี่ย ก็จะมีการเบลอร์นู่นนี่นั่นให้ แต่ว่ามันมีลายน้ำ เดี๋ยวผมลองกด อ่า ถาดสี ศาสตร์สีที่มันแบบข้างหลังขาวดำ ข้างหน้าเป็นสีแบบเนี้ย ลองกดเข้าไปเห็นปะ สวยนะ ดีเลยแหละ แต่ติดตรงที่ว่ามีลายน้ำนะครับ ใครไม่ซีเรียส ก็ ก็เอาไปเซฟแล้วก็โพสต์ได้เลย แต่ว่าถ้าใครซีเรียสเรื่องลายน้ำก็ต้องไปลบเอาทีหลังนะครับ อ่า อันนี้รู้กัน หรือไม่อย่างนั้นก็ใช้ตัวโปรนะครับ จ่ายตังค์ให้เขานะครับ อ่า โอเค เนี่ยแค่นี้ครับวิธีเล่น เนี่ยก็ไล่เลือกเอา เลือกโหมด แล้วก็เลือกดูอันไหนฟรี อันไหนเสียตังค์เนี่ย อันนี้เป็นโซเชียล ภาพใบเปล่า ผลิตภัณฑ์มืออาชีพ ปกนิตยสารนะฮะ หมกปกนิตยสาร โอ้ผมออกเสียงผิดขออภัยนี่ครับ เห็นไหม ปกแบบนิตยสารอินดี้เห็นปะ แต่อันนี้ลบง่ายไง มันเป็นสีแบบสีขาวแบบนี้ลบง่ายนะครับ เห็นไหม มีอะไรอีก ลดราคาเสื้อผ้าเด็กอ่ะ อันนี้ก็ชอบเลยอ่ะ สีที่มันเป็นแบบสีพาสเทลนะครับ จับ อ่า ฉากคู่หลัง อ่า มันก็จะเบลอๆหน่อย แฟชั่นใบไม้ร่วง แล้วก็มีอีกเยอะครับ เปิดเข้าไป สีรุ้งก็มีนะฮะ นี่ เยอะแยะครับ อันนี้เป็นปก YouTube ครับ อันนี้ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ ปก YouTube แต่ว่ามันก็ยังติดเรื่องของลายน้ำนั่นแหละ ต้องระวังให้ดีนะครับเนี่ยเห็นไหม มีลายน้ำมาลบลำบากครับ ถ้ารูปแบบนี้จะลบลำบากนะครับ อ่ะ มีอะไรอีก คอลเลกชันศิลปะ แวนโก๊ะก็มา เฮ้ย ศิลปะแวนโก๊ะก็มา เครื่องประดับ ตู้เสื้อผ้า แฟตเล่ อะไรเนี่ย กลายเป็นคนดัง เออ แต่อันนี้ผมชอบ เพราะว่าพื้นหลังมันสวยดีเห็นไหมครับ อันนี้ฟรีทุกอันเลยอ่ะ อ่ะ ลองดูทั้งหมดซิมีให้เลือกกี่อัน ดูดิ อุ๊ย อันนี้ฟรีเยอะครับ อันนี้คือหนึ่งในตองอูเลยอ่ะ ง่ายดีอันเนี้ย เดี๋ยวเอาไว้สอนแยกในคลิปสั้นๆละกันนะครับ ดูซิมีอะไรอีก หาไหม ผลไม้ อัปเกรดความรัก คอลเลกชัน อ่ะ ทีนี้มาเรื่องที่มันจะต้องรู้นิดนึงนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราเลือกสักโหมดหนึ่งใช่ไหม ผมเอาเป็นอะไรดี เดี๋ยวขอเลือกจากโหมดอันนี้แล้วกัน อันไหนสวยเพื่อนๆ เอาไปทำปก YouTube ด้วย เอ่อ สีรุ้งไหม สีรุ้ง อ่ะ สีรุ้งแล้วกัน ปึ๊บ นี่แหละ พอคลิกมาหน้านี้ สิ่งที่ทุกคนจะต้องเจอนะครับ ก็คือคำสั่งพวกนี้ครับ คำสั่งพวกนี้ก็คือ layer นั่นแหละ อันนี้มีกี่ layer เห็นปะ มีสี่ layer ก็คือ layer ของเล่น ก็คืออันนี้นะครับ layer สินค้าก็คืออัน อันไหน อันนี้ อันนี้สองอันเนี่ย สักอันหนึ่งแหละ แล้วก็ฉากหลังก็คืออันนี้ เห็นไหมครับ เป็น layer นะครับ เราสามารถเลือก อ่า เล่นทีละ layer ได้นะครับ หรือว่าตรงนี้ก็มีแทรก แทรกบวกคืออะไร ก็คือเลือก อ่า เลือกรูปเลือกอะไรมาเพิ่มเติมนั่นแหละนะครับ เห็นไหม เลือกรูปเลือก อ่ะ สมมติผมจะเลือกตัวผมเองมา เขาก็จะตัดตัวผมมาให้ รอแป๊บหนึ่ง ตัด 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 ปึ๊บ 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 อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เราก็จะมาแล้ว แล้วก็ใช้มือเนี่ยถ่างเข้าถ่างออก ขยายเข้าขยายออกนะครับ แล้วก็ปรับ ปรับอะไรประมาณเนี้ย เห็นไหม ปรับให้มันเข้าที่เข้าทางอ่ะนะครับ เห็นไหม ก็เริ่มสวยแล้วครับ ทีนี้มันก็จะยังมี เห็นไหม layer ก็จะเพิ่มมาเห็นไหมครับ เพื่อนๆอย่างงงเนาะ อ่า layer เห็นไหม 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 ถ้าจะลบก็แตะแล้วก็ลบ ลบได้เลยครับ ลบได้เลย ไปแล้วเห็นไหม layer หายไปแล้ว เห็นไหมครับ กด back ก็ได้นะ ถ้าจะให้มันกลับมาก็ back ปุ๊บ อ่ะ โอเค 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 ไปที่แทรก get ได้นะคำว่าแทรกครับ แทรก อ่า โอเคนะ ก็จะมีจากภาพจากกล้องจากคอลเลกชันจากไฟล์อะไรก็ว่าไปนะครับ get นะผ่านหนึ่งอัน ต่อไปข้อความครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าข้อความก็คือข้อความนั่นแหละ ห้า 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 เสร็จสิ้นจากข้างบนเห็นไหม ก็คือข้อความครับ ข้อความ ข้อความเราทำอะไรกับมันได้บ้าง นี่ครับ มันก็จะมีให้เลือกนะครับ ข้อความเห็นไหม ห้า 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 อันเมื่อกี้ที่พิมพ์ไว้ แล้วก็มีตัวอักษรเห็นไหม แบบตัวอักษร เลือกได้นะครับ เลือกได้ เห็นไหม มันมีดาวอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะ เพื่อนๆลองดูแล้วกัน ถ้าเซฟได้ก็น่าจะไม่มีปัญหา เพราะว่าผมไม่ค่อยจะพิมพ์ข้อความอะไรนี้เท่าไหร่ เห็นไหม มีอะไรอีก มีตรงนี้คือสีนะครับ จึ๊ก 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 อ่า อันนี้คือเลือกจานสีปุ๊บ เอาสีไหน ปุ๊บ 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 อ่ะ เก็ตนะ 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 ทุกคน อ่า อันนี้ข้อความหมดแล้ว แล้วก็มีลักษณะ ลักษณะครับ ขออภัย ลักษณะก็จะเป็นการแบบเลือกปรับ เนี่ย ก็จะมีให้การเลือกปรับขนาดเห็นไหมครับ จึ๊ก ปรับตรงนี้ จริงๆอ่ะ คือเราซูมด้วยมือก็ได้ไง คือมันให้เราปรับสองแบบนะครับ เนี่ย ฉากหลังอะไรก็ว่าไป ฉากหลังก็คือขอบของตัวหนังสือข้างหลังนะครับ มัน มันลึกอ่ะ เพื่อนๆต้อง ต้องลองดูเนี่ย ไอ้พวกนี้อีกนะครับ เนี่ย ความสูง ความช่องไฟอะไรพวกเนี้ย เห็นไหม ต้องลองเล่นดูครับ อยู่กับมันน่ะ ผมว่าเล่นได้แน่นอนนะครับ ผมขอลบทิ้งก่อน อ่ะ ทุกคนเข้าใจ เข้าใจแล้วเนาะ ขอความ ต่อไปปรับขนาดครับ ปรับขนาดก็คือเลือก อ่า สัดส่วนนะครับ สัดส่วน อ่า สตอรี่ก็จะยาวขึ้นนะครับ อ่า ตามนี้นะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันได้หรือเปล่านะ เพราะว่าเนี่ยมันมีคำว่าโปรนะครับ เออ ผมไม่แน่ใจ เพื่อนๆลองเล่นดูแล้วกัน ผมว่ามันน่าจะล็อกนะ ดูแล้ว โอเค หมดแล้วตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของ อ่า เรื่องของการเล่น อ่า layer ตรงนี้นะครับ สมมุติผมไปที่บุคคล ผมก็แตะปุ๊บ นี่ครับ ผมแตะไปที่ layer บุคคลก็คือตัวผมเองนะ มันก็จะมีคำสั่งมาให้เราเลือกนะครับ แทนที่ก็คือเลือกรูปมาใหม่นะครับ มาแทนรูปเรานะครับ แก้ไขภาพตัดออกนะครับ ก็คือเนี่ยเรื่องของการ ไดคัตนะครับ ซึ่งเขาไดคัตให้มาแล้วครับ ไม่ต้องไปไดคัตมันอีกหรอกนะครับ ผมว่ามันก็เนียนแล้วนะครับ แล้วก็อันต่อไปครับ เปิดแสงครับ มันก็จะสว่างขึ้นเห็นไหม เปิดแสงนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาด้านล่างอีก เห็นไหม มีเงาปุ๊บ อันนี้คือเงาด้านหลัง เห็นไหมครับ พอแตะเนี่ยมันจะมีตรงนี้ให้เล่นด้วย เห็นไหมครับ ก็ปรับเพิ่มได้เงานะครับ กว้างอะไรก็ว่าไป อันนี้มันเป็นเงาอยู่เห็นปะ สี สีเงาเห็นไหมครับ อ่า สีแดงอย่างเงี้ย อ่า เคลื่อนย้ายก็ ก็ปรับ ปรับ เคลื่อนย้ายเงาเห็นไหม ปุ๊บ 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 ลอง ลองเล่นดูแบบมีสามมิติด้วยเว้ย อ่ะ ว่ากันไปนะครับ เล่นกันไป ต่อไป อ่ะ ทีนี้ผมขอข้ามมา layer แก้วบ้าง อ่ะ เมื่อกี้เป็นเงานะ ต่อไปเส้นขอบครับ กดเปิดเลยเส้นขอบปุ๊บ เห็นไหม เป็นเส้นสีขาว แล้วก็สามารถปรับเส้นขอบได้ เห็นไหม อันนี้อยู่ความใหญ่นะครับ อันนี้ความเบลอ อ่า เอ้ย ฟุ้งก็สวยดีนะครับ แล้วก็สีครับ เลือกเป็นสีอื่นได้ เห็นไหม จับสีอื่นก็ได้นะครับ ลอง ลองเลือกดูสีไหนที่มันแมทนะครับ ตามนี้นะฮะ ต่อไป มีอะไรอีก layer ของเล่นปุ๊บ อ่า เดี๋ยวขอปิดเส้นขอบก่อนนะ ปุ๊บ ต่อไปครับ เงาสะท้อน เห็นไหมครับ ปุ๊บ เงาสะท้อน มันแทบจะไม่เห็นเลยอะ เงาสะท้อน อ่ะ ถ้าผ่านนะ มันผมปรับแล้วมันไม่เห็นนะ ต่อไปปิดเงาสะท้อนไปก่อน อ่ะ แต่งนะครับ แต่งก็แต่งแมนนวลครับ แมนนวลก็คือจะปรับ ปรับตรงไหนเพิ่มอ่ะ อย่างปรับเงาเงี้ย เห็นไหม อ่ะ เห็นไหม เลือกเอานะครับ ก็ เอ่อ มันสามารถรีเซ็ตค่าเดิมได้นะ อ่ะ เนี่ย เปลี่ยนร่างก็มี เปลี่ยนร่าง อ๋อ ก็คือหมุนนะครับ หมุน พลิก อะไรก็ว่าไปนะครับ สี เลือกสีได้ไหม โอ้ ไม่เอาเพี้ยนละ เพี้ยนละ ขอรีเซ็ตเลยอย่างเงี้ย ปึ๊บ รีเซ็ต อ่ะ โอเค ต่อไป มีเบอร์ครับ เบอร์ แหม เบอร์ ภาพเบลอแล้ว แล้วก็มีรูปแบบการเบลอ โอ้โห ทำไมมันเยอะอย่างงี้ครับ ผมสอนไปผมยังเพิ่งจะเห็นเหมือนกันนะบางอันเนี่ย เออ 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 โอเคครับ โอเค ผมปิดเบลอเลยนะ มันเยอะจัดนะครับเนี่ย เห็นไหม เยอะจัด ปิดไป ปิดตรงนี้ ต่อไป ตัวกรอง ตัวกรองก็คือปรับสีนะครับ ปรับสี ปรับสีของแก้วกาแฟผมเนี่ย อ่ะ ผมปิดนะครับ เพื่อนๆน่าจะเล่นได้ ต่อไป พื้นผิว โอ้โห มันก็จะเป็น texture ไง อ่ะ โอเค มีสามแบบ อ่ะ ปิดไป ต่อไป retouch retouch ไม่ต้องครับ มัน retouch มาแล้วไม่ต้องทำหรอกนะครับ ตัดออก มันก็จะมีแก้ไข ซึ่งและตัวอื่นก็ล็อก อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอก เพราะมันตัดให้เราแล้วนะครับ แอนิเมชันก็มีนะ ให้มันขยับอ่ะ ดูดิ มันสามารถเซฟเป็นไฟล์แบบเคลื่อนไหวได้ด้วยเห็นปะ ผมว่าแม่งเจ๋ง ใครที่ซื้อนะ คุ้มอ่ะ ใครที่เอามาแบบพ่อค้าแม่ค้าแล้วใช้ตัวนี้ผมว่าคุ้มนะ แต่ต้องจ่ายตังค์อ่ะ ผมว่ามันน่าจะคุ้มแหละ แต่เราแบบไม่มีตังค์ครับ เราจนครับ อ่ะ ต่อไปถึงไหนแล้ว หมดแล้วใช่ไหม แล้วก็ทำสำเนา ก็คือการ copy อีกอันหนึ่งนั่นแหละครับ ลบ ต่อไป ด้านล่าง ด้านหน้า ด้านหลัง อ๋อ เหมือนจะเอาไว้ด้านหน้าด้านหลังใช่ไหม จะลอง อันนี้เอาไว้ด้านหน้าปุ๊บ อ๋อ โอเค เห็นปะ มันจะเด้งขึ้นมาด้านหน้านะครับ โอเค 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 หมดแล้วทุกคน โอ้โห สุดยอด สุดยอดนะครับ ซึ่งอันอื่นก็เหมือนกันนะครับ อันอื่นก็เหมือนกัน เวลาเราติ๊กก็จะเจอเหมือนกันนะครับ เนี่ยเหมือนกันเห็นไหม หลักๆก็จะมีตามนี้นะครับ หมดแล้ว แล้วก็ลองกดเซฟปุ๊บ ปึ๊บ แล้วก็กดบันทึกนะครับ เขามีลายน้ำนะไม่ต้องกลัวนะครับ เนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวลองเปิดให้ดู ไฟล์รูปนะครับ อ่ะ อันนี้ที่ผมทำไว้เห็นปะ มีลายน้ำ อันนี้ก็เหมือนกันมีลายน้ำนะครับ วิธีก็ขยับรูปหน่อยให้มันพ้นๆนะครับ ให้มันแบบแบบเนี้ย เราก็จะลบง่ายนะครับ ลบง่าย อันนี้ก็ลบยากครับ เพราะว่ามันติดแก้วนะครับ เสร็จแล้วครับ เนี่ย เหมือนกันนะ เวลาเรา เราเจอเทมเพลตสวยๆ เราก็เลือกมา หนึ่งอันนะครับ แล้วก็มาแต่งต่อเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ มี layer หลายอัน เห็นไหม อาจจะใช้ layer นี้ก็กดเข้าไป แล้วผมก็จะใส่ อ่า เส้น เส้น เส้นขอบ เห็นไหม แค่นี้เองครับ หดเข้าไป เลือกสีดำอย่างเงี้ย เนี่ยประมาณนี้แหละเพื่อนๆ แล้วก็เลือกรูปเลือกอะไรมาแทนก็แทรกนะครับ เนี่ยหมดแล้วมั้ง ผมว่าหมดแล้วนะ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรแล้ว มีสร้างก็คือด้านหน้าแบบนี้ interface เขา แล้วก็ ชุดงานครับ ชุดงาน ชุดงานก็เหมือนเลือกรูปเรามา มา มาไว้ในชุดงานนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือให้ login อันนี้ไม่ได้ login นะ ก็ ก็เล่นได้ปกติ save ได้ปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูราคาโปรที่กี่บาท ราคาโปรกดเข้าไป ปุ๊บ อ่า ฟรีเจ็ดวัน ลบโลโก้ เดือนละสองร้อยเก้าสิบเก้า โอ้ เอาเรื่องอยู่นะ ปีละแปดร้อยเก้าสิบเก้านะครับ อ่ะ ใครมีตังก็ไปลองนะครับ แต่ผมไม่ลองดีกว่า ไม่มีตังนะครับ โอเค ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีกลุ่มไม่เข้านะ โอเค สวัสดี จุ๊บๆ